สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูโปรแกรมเกี่ยวกับเสียงที่ชื่อว่า Actran นะคะ ตัวอย่างที่เราจะดูนะคะคือ Dipole in Free Field ค่ะ ในตัวอย่างนี้นะคะจะมีแหล่งของเสียงสองตำแหน่งนะคะ ที่มีเฟสที่ตรงกันข้ามกันนะคะ ระยะทางของตัวแหล่งของเสียงนี้นะคะ จะน้อยกว่าความยาวของคลื่นของเสียงนะคะสำหรับแต่ละความถี่ของเสียงของเขานะคะ นี่นะคะก็คือเป็นภาพของตัวแหล่งของเสียงสองอันนะคะ ที่เราเรียกว่า monopole นะคะมีระยะห่างกันเล็กๆนะคะที่เราเห็นนี้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น source of sound ที่เขาเรียกว่า spherical source นะคะ แล้วก็เสียงนี้นะคะจะเข้าไปในอากาศนะคะ ด้วยความเร็วของเสียงอากาศนะคะ ก็จะเป็น finite fluid นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะที่ขอบของอากาศนะคะ ก็จะไม่มีการสะท้อนกลับเข้ามานะคะ ก็จะมี component นะคะที่เราจะเรียกว่า finite fluid component นะคะ ในตัวอย่างนี้นะคะก็สามารถที่จะเอามาเทียบกับผล analytical solution นะคะ ตามสมการนี้ได้ค่ะค่ะ ก็จะได้ไฟล์นะคะ ซึ่งจะมี สาม ดี กับ สอง ดี mesh นะคะ ก็จะขอปิดทั้งหมดก่อนนะคะ เราเปิดแค่ สาม ดี mesh นะคะนี่ก็จะให้เห็นนะคะว่าอันนี้เป็น mesh ที่เราจะใส่เป็นอากาศของเรานะคะ ต่อไปเดี๋ยวขอปิดแล้วเปิด สอง ดี mesh นะคะนี่นะคะก็คือเป็น สอง ดี mesh ที่เราจะทำ infinite fluid นะคะวิธีจำลองนะคะก็คือเราจะสร้างโดเมนของเราก่อนนะคะ แล้วก็จะเลือกตัว สาม ดี นะคะที่เป็น solid นะคะว่าเป็น finite fluid นะคะ แล้วตรง shell นะคะจะเป็น infinite fluid นะคะ แล้วก็เราจะใส่ material นะคะให้กับตัว fluid ของเรานะคะ material ที่จะใช้นะคะก็จะเป็นอากาศนะคะ ก็ import อากาศเข้ามานะคะ มาดูนะคะว่าอากาศเนี่ยก็จะมีความเร็วนะคะที่ความเร็วของเสียง แล้วก็มี fluid density นะคะของเขาค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่ฟิสิกส์นะคะ ใน problem นี้นะคะ เราจะใช้ฟิสิกส์ที่เป็น direct frequency response นะคะ ก็คือจะให้มี frequency นะคะเข้ามาค่ะ สิบถึงห้าร้อย เฮิรตซ์นะคะ เราจะจำลองทุกๆ สิบ เฮิรตซ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น sinusoidal wave นะคะ ที่ amplitude นะคะ เท่ากับ ตัว speed of sound ตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะใส่ component ให้กับตัว fluid ของเรานะคะ ก็คลิกขวาที่ component นะคะ จะสร้าง finite fluid ที่เป็นอากาศนะคะ ใส่ที่ fluid ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะสร้าง infinite fluid นะคะ ที่ตรง shell นะคะ material ก็เป็นอากาศเหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะสามารถ interpolate ผลนะคะ ข้างนอกตัว fluid domain นะคะ เราต้องใส่ order นะคะของ interpolation นะคะ ก็ใส่ไปนะคะ แล้วก็เราจะ compute center นะคะของตัว geometry นี้นะคะ แล้วก็ direction ของเขานะคะ นี่ก็เป็นการจำลองตัว ใส่ component ของ infinite fluid นะคะ เรียบร้อย ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการทำตัว monopole นะคะสองครั้งนะคะที่ out of phase กันนะคะ ก็จะคลิกขวานะคะ แล้วก็ acoustic excitation นะคะ ที่เขาเรียกว่า source นะคะ ก็จะเป็น spherical source นะคะ เหมือนกับครั้งแรกนะคะ ที่เราเคยจำลองไว้นะคะ ก็จะเป็น amplitude นะคะ เท่ากับหนึ่ง Pascal meter นะคะ type นะคะ ก็จะเป็น pressure นะคะ ในอันแรกนะคะ เราจะให้เขามี origin นะคะ ที่เคลื่อนมาจากตัวตรง ศูนย์ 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 นะคะ นิดหน่อยนะคะ ค่ะ ก็ ให้ visualize นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือ source หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำ source อีกอันหนึ่งนะคะ ที่ คล้ายๆกับ source หนึ่งนะคะ source อันนี้นะคะ ก็คือจะ out of phase กับ source หนึ่งเมื่อกี้นะคะ อันนี้จะเป็น source สอง out of phase กันนะคะ amplitude ของเขาก็คือลบหนึ่ง Pascal meter นะคะ type ก็จะเป็น pressure นะคะ แล้วก็ origin นะคะ เราจะให้เขาขยับไปจาก ตรง แกนศูนย์นะคะ นิดนึงนะคะ ค่ะ ก็ เราสามารถที่จะ visualize ได้นะคะ ถ้าซูมเข้าไปนะคะ ใกล้ๆเลย ก็จะเห็นว่ามี monopole สองตัวนะคะ เราก็เซต source of sound เสร็จแล้วนะคะ สองอัน ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นการใส่ mesh นะคะ เพื่อที่จะเก็บค่านะคะ อันนี้ก็ที่ point นะคะ เราจะเก็บค่านะคะที่ค่าเหล่านี้นะคะ ก็สามารถที่จะ activate เพื่อที่จะดูได้นะคะ แล้วก็สร้าง พี ไอ ดี นะคะ สร้างโดเมนนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อให้ point เหล่านี้นะคะ เพื่อที่เราจะ output ที่ post process นะคะ คลิกขวา output เอฟ อาร์ เอฟ นะคะ ก็ตั้งชื่อนะคะ dipole dot P L T field point ให้ออกที่ result นะคะ output map นะคะ จะ output contour ค่ะ แล้วก็ออกทั้งหมดนี้นะคะ เสร็จแล้วรันงานนะคะ มาที่โฟลเดอร์ของเรานะคะ ก็จะเห็นว่ามี .edat นะคะ ที่จะเอาไว้รันนะคะ ก็ run solver นะคะ แล้วเราก็จะซิมนะคะ โดยการใช้คอทั้งหมดของคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ รันงานค่ะ มาดูผลกันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น point ที่ ศูนย์จุดสองห้า เมตร ศูนย์จุดห้า เมตร หนึ่ง สอง กับสาม นะคะ เราก็จะดูผลนะคะของ pressure นะคะ ก็จะเห็นนะคะว่า pressure เนี่ยจะน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะกับ distance ที่ห่างจาก source ออกไปนะคะ นี้นะคะก็แล้วก็ตัว wave ของเขานะคะก็จะต่างกับ monopole เล็กน้อยนะคะค่ะก็ถ้าจะดูนะคะค่าของแต่ละ frequency นะคะ อย่างเช่น frequency ที่ต่ำสุดนะคะ เราก็สามารถที่จะดูด้านแกน pressure นะคะ versus point ที่เราใส่เข้าไปนะคะ นี้นะคะก็จะเป็นที่ ค่าที่เราเก็บไว้ค่ะ สำหรับ part ของตัว Contour Map นะคะ เราก็กลับมาที่หน้าจอของ Actran นะคะ เราก็ import นะคะ .nff file เข้ามานะคะ นี่ค่ะ ก็จะ เห็นที่ result ตรงนี้นะคะ ก็จะมีแท็บ import result visualization นะคะ เราจะมาที่ visualization แล้วก็จะดูผลนะคะ อันนี้ก็เป็นผลที่มากับ result ของเรานะคะ เราสนใจที่ตัว pressure นะคะ เราก็สามารถที่จะดู pressure map ได้นะคะ pressure map ก็จะมาเป็น contour แบบนี้ เราก็สามารถที่จะดู map ของ pressure ได้นะคะ scroll mouse ตรง หมุนตรงกลางนะคะ เราก็จะสามารถเลือก frequency ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเห็นผลไม่ค่อยชัดนะคะ ก็ จะชัดกว่านะคะ ถ้าดูเป็น cut plane result นะคะ ก็ กลับมา ดูผลได้นะคะ ก็ เราก็สามารถ ทำเป็นแอนิเมชันได้นะคะ ก็ มาเลือกที่ Animate นะคะ แล้วก็ยังใส่ cut plane อยู่ ค่ะ พอ Animate ปุ๊บนะคะ สามารถที่จะมาติ๊กตรงนี้นะคะ เรียกว่า Harmonic Animation นะคะ ถ้าเราไม่ได้เลือกตรงนี้นะคะ สิ่งที่ Animation จะ play ให้กับเรานะคะ ก็คือจะเป็น result นะคะของไล่ตั้งแต่ frequency สิบ นี้นะคะ ไปถึง ห้าร้อย นะคะ แต่ว่าไม่ได้ดูผลของแต่ละ frequency นะคะ ถ้าเราไม่ได้ติ๊กเราก็ลองดูนะคะ อันนี้เขาก็ไล่ ไปนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าสมมติเราเลือกที่ สิบ เฮิร์ตซ์ นะคะ เราเลือกตรงนี้ harmonic animation ก็คือเราจะดู harmonic result นะคะ ของตัว frequency ที่ สิบ เฮิร์ตซ์ นะคะ ก็ เราจะเห็นว่า animation อันเนี้ยค่ะ ที่เราเล่นมันไม่ smooth นะคะ เพราะว่า เราเลือกแล้วก็ play เลย แต่ถ้าอยากให้เขา smooth นะคะ ออกมาแบบดูดี เราก็จะกลับมาที่ property นะคะอ๋อขอโทษค่ะ เราจะ มาที่ property นะคะ แล้วก็ ตรงตัว pressure นะคะ เราต้องมาเหมือนกับ update range ตรง contour ตรงเนี้ยค่ะ ถ้าเราได้ติ๊ก custom range ปุ๊บนะคะ เราก็กลับมาที่เดิมนะคะ เมื่อกี้ animation มันเหมือนกับกระตุกตรงตรงกลางนิดนึงใช่ไหมคะ ถ้าเรา ติ๊ก custom custom range แล้วนะคะ contour ตรงนี้ก็จะมีการปรับนะคะ แล้วก็ถ้า play ค่ะ ของ สิบ เฮิรตซ์ นะคะ ก็จะเป็นแอนิเมชันที่ smooth ขึ้นนะคะ จริงๆแล้วทุกครั้งที่เราเปลี่ยน frequency นะคะ ก็แนะนำให้กลับมาที่ property นะคะ แล้วก็ switch off switch on นะคะ แล้วก็กลับมา play ใหม่ ก็คือ contour เขาจะอัปเดตทุกครั้ง สามารถที่จะเล่นเป็น loop ได้นะคะ ก็คือให้เขา play ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะว่าจำลองยังไง แล้วก็ทำ post process ยังไงค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถที่จะเข้ามาดูในเว็บไซต์ของ sigma solutions dot co dot th นะคะ สำหรับเกี่ยวกับพวก webinar นะคะ และอีเวนท์ที่จัดโดย Sigma นะคะ เข้ามาดูใน Facebook นะคะ หรือ ไลน์ แอด ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ